จัดไปเต็มๆครับ กำลังเปรียวนะครับ ร่างกายต้องการประทะเลยครับคุณพิเชษสิบห้า
อ่า
สิบหก
นี่แหละครับ เยาวชนคนรุ่นใหม่นะครับอ่า จากอ่านี่ครับ แม่จากอะไรนะหมอนทองเหรอ
อ่า แม่
<laughs> จากหมอนทองมาดูมวยกันอ้าว
ก็เลยเออ story story
อ่า
ที่ดังได้นี่เพราะว่าไอ้เจ้ารถขนฝันเนี่ยนะครับ
อ่า
อ่า
ทุกคนก็
วงการมวยของเรานี่
ทุกคนมีความฝันนะครับนักมวยเองก็มีความฝันครับ
อ่า
อยากจะนี่ครับสร้างชื่อเสียงเป็นมวยเงินแสนครับ เอาละครับตอนนี้และที่สำคัญครับอัดฉีดครับ มาลอยอยู่ตรงหน้าอยู่แล้วนะครับจะคว้าได้หรือเปล่าเท่านั้นแหละครับทางด้านของเพชรทรงหมิง
อ่ะจะสร้างอะไรก็ต้องยกเครดิตให้ด้วยนะครับ ครูสกลนี่โอ้เขาเรียกว่าความดีความงามเลย อ่ะสร้างหมอนทองนะครับหมอนทองวิทยา
อ่า ฝ่าย
เดี๋ยวเรามาดูวงการมวยของเราดีกว่า
ฝ่ายฝ่ายน้ำเงินนี่ก็มีคุณมะไง
อ่ะ เออคุณมะเนี่ยเอ
เออ สิทธิ์คุณมะใช่ไหม
อแต่แต่เขามารถเก๋งไงเออเขาไม่ได้รถมารถสองแถว
อ่าขยับมา ซ้ายโอ้โห แข้งเร็วนะครับดาวเด่นชิงจังหวะออกแข้งอาโดนทีไปครับ ต้องคิดเร็วทำเร็วครับเพชรทรงหมิง คิดช้าทำช้านี่เข้าไม่ถึงตัวแล้วครับดูครับอาวุธจุกจิกกวนใจมากครับดาวเด่น
เพชรทรงหมิงดูถ้าจะลำบากหน่อยแล้วครับตอนนี้ ต้องบังต้องมีอาวุธอื่นแล้วครับ แข้งขวาอย่างเดียวไม่พอเอาเติมอาวุธเข้าไป บุกเข้าไปครับโดนซ้ายก่อนนะครับ นี่แหละครับ แม่ต่อยถอดแบบยอดบัวงามกับแสงนิรันดร์หรือสลาวุธมาเลยทีเดียวซ้ายหน้าจัดๆครับ
อ่ะ ก๊อปปี้นี้ของป๋าโจอยู่แล้วนะครับ ลูกบอลใหญ่อ้าวครับพยายามจะลุยเข้าไปครับเพชรทรงหมิงโอ้โหซ้ายหน้าครับไม่เตะขาหลังเลยครับนี่ครับ ขาหน้ามันถึงก่อนยาวกว่าครับ แล้วมีดิสเบรกมีขวัดมาจิ้มอ้าวแล้วครับ โอ้ขวาก็มาอ้าวแล้วครับคุณพิเชษได้สองแข้งเลยทีนี้
เอา เอาต่อครับเพชรทรงหมิง อย่าท้อครับ ท้อ มีให้ลิงถือครับอ่า แล้วนักมวยต้องไม่ท้อ ลุยสุด ไปโอ้โห โดนกวาดล่างนี่ก็เล็งไปแล้วครับดาวเด่นโอ้ถอนรากถอนโคนเลยครับดอกนี้
มาเจอเข้าไปนะครับ กระโดดเป็นกบ มาเสียจังหวะเลยจังหวะกำลังจะเร่งแล้วครับต่อยหมัดหนึ่งสองครับแม่มีลุ้นนะครับ ตอนนี้เพชรทรงหมิงต้องเปลี่ยนยุทธวิธีอีกรอบหนึ่งครับคุณนก
อ่าเดี๋ยวดูครับจะมาหลักสูตรไหนนะครับ อ่า เดินสาวกำปั้น ก็ กาดอย่าตกด้วยนะครับ ช่วงนี้เตะก้านคอกันบ่อยครับนักมวยไทย
เพชรชงหมิงครับ ดูครับแม่แข้งขวาดี ยังไม่ท้อนะครับ
ถือว่า วันนี้มาเปิดซิง
อ่ามาเปิด
นะแต่แต่ว่าก็ถือว่า
อ่า
ฟอร์มที่ผ่านมานั้นชนะมาตลอดนะครับ
อ่า
วันนี้มาเจอกับนักมวยที่แพ้ไม่เป็นเช่นกันครับดาวเด่น ชิงไหวชิงพริบชิงเหลี่ยมกันแล้วครับดาวเด่นเริ่มเริ่มกินเหลี่ยมครับยกสองยกสามครับ แล้วก็กินมาเรื่อยๆแล้วครับ ดูครับ หน้าตาโอ้โหวางแข้งสวยต่างหากฟันศอก เพชรทรงหมิงบันทึกสุดท้าย ต่อยอย่างเดียวครับข้างล่าง
โอ
ส่งสัญญาณครั้บกำปั้นแล้ว
ฟันทีเดียวดั้งจมูกของ
อะไรฮะ
ดาวเด่นนะอ่า
ดาวเด่นบิดไปเลยนะครับ
โอ้ย
เออ
คุณพิเชษฐ์ สันจมูกก็ผิดรูปไปแล้วดู
โอ้
อ่า
ไกลๆนะครับ
ดังโด่งนะ
เอ อ
ใช่ครับ
โอ้ย
เนี่ยโอ้โหเนี่ย
นี่แหละครับประมาทไม่ได้ครับบัดมวย
โอ้เจ็บตัวจนได้นะครับ โอ้นี่ไงโอ้ย
นั่นแหละครับนี่ทั้งหน้าผากทั้งดั้งจมูกครับ
ดังยุบดังยุบ อ่าดังยุบนะครับ
ดัง
อ่ะยังหายใจได้อยู่คุณเป๊กกี้ไม่เป็นไร
นะ อ่า มา ก็ยัง
พี่หมอคณิตทำงานหนักหน่อย
โอ้โอ้แล้วแล้วหน้าผากนี่บวมเลย
อ่า
บวมมาใ
เออเป็น
สอง
ช่ครับ
ลูกลูกมะนาวตอนนี้
สองสองจุดเนินนาดทางเข้าหมู่บ้าน นี่นะครับหมัดมวยนี่ประมาทไม่ได้ครับยังไม่สิ้นเสียงระฆังนี่เป็นไปได้หมดครับ
อ่ะ
ใจสู้ดีนะครับทางด้านของเพชรทรงหมิงนะครับ อืมไม่เล่นด้วยแล้วครับทางด้านของดาวเด่น พยายาม ยกแขนกันเอาไว้ล็อกเอาไว้ครับนี่ครับซ้ายกระแทกเย็บวนไป เดินรวบรวมไปคะแนนครับสมานเทียมดีไปตามภาพครับเลี้ยวไปทางมุมแดงครับ ดาวเด่นลูกบ้านใหญ่นะครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนเพชรทรงหมิงสิทธิ์คุณมะครับคุณเมื่อกี้
ครับก็เก็บชัยชนะเป็นไฟท์ที่เก้าติดต่อกันนะครับก็หนึ่งปีหนึ่งเดือนสี่วันไม่แพ้ใครนะครับ